คุณผู้ชมครับวันนี้พามาเปลี่ยนมือเร่งนะฮะสำหรับใครที่อยากจะเปลี่ยนมือเร่ง คราวนี้มันก็จะเป็นลักษณะข้องออย่างเงี้ยอันนี้ผมเอามือเร่งของมิตซูบิชิมาเพราะว่ามันเห็นไหมมันนิ่ม คราวนี้มันเป็นข้องออย่างเงี้ยเราจะทำยังไงพี่น้องมาใส่กับคาบูผ้าปั๊มอ่ะเดี๋ยวพาไปชมกันครับขั้นตอนแรกเลยเราต้องตัดหัวนี้ออกก่อนนะฮะโดยใช้ครีมตัดหัวมันออกเลย นะครับแงบออกอ่าแล้วก็
จริง
ดึงออกอ่ะมันก็จะเหลืออย่างนี้ละ วัดคราวนี้วัด วัดโดยการใส่เข้าไปฮะ ฟีฟ้าครับพี่น้อง อ่าใส่เข้าไปปั๊บวัดระยะครับแล้วก็ใช้ปากกามา mark ไว้ อ่ะหรือกะเอาอ๋อไม่ต้องใช้อ่ะ
ไม่ต้องใช้ กะ
แล้ววิธีการของเราสำหรับอ่าพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ทางบ้านนะฮะ อ่าไม่มีตาไก่ทำอย่างไรผมจะใช้เป็นลักษณะของสายไฟเส้นเล็กๆอ่าเดี๋ยวผมจะเอาสายไฟเส้นเล็กๆของเก่ามานะครับแล้วก็มาพันตรงนี้ให้มันเป็นปมนะแล้วก็ตะกั่วหยอดนี่คือการเข้าหัวของเรา นะครับ แล้วก็เดี๋ยวสายสวิตช์ก็ต่อได้ปกติเลยนะครับหวังว่ามันน่าจะไม่ยากนะพี่น้องนะอ่ะปอกสายไฟ นะครับอันนี้ ใช้วิธีบ้านๆนะจริงๆแต่ผมใช้ตาไก่นะแต่ว่าอ่าเพื่อนๆทางบ้านเนี่ย อาจจะไม่มีไงแต่สายไฟเส้นเล็กเนี่ยมันหาง่ายกว่า นะครับ ครีมปอกสายไฟเรามีนี่โอ้โหนี่ไง
อือหือ
ใช้อุปกรณ์ผิดประเภทอีกอะ จานหูดเนี่ยลูกศิษย์เอามาให้ใช่ อ่าปึ๊บนะ
อือหือ
ทีนี้พี่ก็พันเป็นปม นะครับแบ่งครึ่งหนึ่งแบ่งสักครึ่งหนึ่ง นะฮะไม่ต้องใช้ไม่ต้องใช้หมดนะมันจะปมใหญ่นะเดี๋ยวมันจะเข้าร่องนี้ไม่ได้นะ แบ่งสักครึ่งหนึ่ง นะครับ อ่าเอามาไม่กี่เส้นหรอก นิดเดียวอ่าแค่นั้น นะฮะแล้วก็ ลากมันออกมาเอามาทำข้างนอกเนี่ยมันจะง่าย นี่นะ
ลูกค้ามาเอาเยอะแล้วพี่
พากันเรียวไทม์เลยทีนี้เราก็พันครับ พันเป็นปมฮะ สวยไม่สวยอยู่ที่พี่พันนี่แหละ พอเยอะไปพอแล้ว อ่าแล้วก็แงบออก แงบออกอ่า จากนั้นใช้ตะกั่วหยอดนะฮะแต่ตะกั่วนี่ต้องซื้อละ ซื้อที่ไหนฮะก็มีขายทุกที่แหละครับร้านปู่ทินปู่แก้วปู่คำปู่ดำปู่สุพจน์มีขายหมดนะใช่ไหมหุด
ใช่พี่
นี่นะฮะ อ่ะ ปั๊บอันนี้น้ำยาประสานนะซึ่งจะหมดแล้ว ยังไม่มีตังค์ซื้อ
ยัง
นะครับ อ่าแล้วก็ใส่ตะกั่วนะหยอดตะกั่วไปด้วยนะ เนี่ยฮะง่ายๆเลยนะพี่น้องนะเดี๋ยวผมโฟกัสก่อน อ่ะจับให้พี่จับให้ อ่านี่นะ หยอดตะกั่วครับมันก็จะเป็นปมเป็นก้อนใหม่ครับ ไม่ยากนะไม่ยากนะทำเองที่บ้านได้เลยนะ ทำเองที่บ้านได้เลยครับไม่ต้องไม่ต้องเครียด บางท่านซื้อสายคันเร่งไปมันสั้นมันยาวแต่งได้พี่ แต่งได้ นะครับ ส่วนสายไฟเดี๋ยวเราก็มาต่อเอาไม่ยากนะครับ มันมาสองเส้นนะฮะ จะเอาเส้นใดก็ได้ เส้นหนึ่งมาแตะกับโครง อีกเส้นหนึ่งก็ไปแตะกับคอย เส้นใดก็ได้นะครับ ไม่ มันไม่มี มันไม่มีบวกไม่มีลบนะครับ เพราะว่าหลักการของทาง สวิตช์ดับนี่ก็คือมันช็อตขั้วกันดับ เพราะฉะนั้นนี่สองเส้นจะต่อกัน นะฮะ ความสวยงามอยู่ที่ความตั้งใจนะฮะ ใช่ป่ะ
ไม่เข้า
เฮ้ยเข้าใช่ป่ะ โอ้โห เอาเดี๋ยวคลิปจะยาวนะครับ หวังว่าน่าจะ ไม่งงนะ ถ้าสมมุติว่ากรณีที่ สายสลิงมันสั้นไป เราก็แค่ตัดปอกสีดำเนี่ย ตัดปอกสีดำเนี่ย สลิงมันก็จะยาวนะครับ อ่ะ วิธีการแต่งของพวกเรานะ ลองไปทำดูนะพี่น้องนะ สวัสดีครับ